สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีรถที่น่าสนใจมากๆของค่าย เอ็มจี คันหนึ่ง และกำลังใกล้จะเปิดตัวเร็วๆนี้ในประเทศไทยเรามานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ MG HS PHEV ปี 2020 นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ MG ZS EV ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้า 100% ได้เปิดตัวและวางจำหน่ายไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วนั้น ก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้บริโภคที่ต้องการใช้รถพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบเป็นอย่างมาก ด้วยราคาที่ถือว่าจับต้องได้ง่ายที่สุดในตลาดครับ และในไม่ช้านี้ก็จะถึงเวลาที่จะเปิดตัว MG HS PHEV ซึ่งถือว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ในประเทศไทยรุ่นแรกๆเลยนะครับ ซึ่งมีราคาที่ผู้บริโภคสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายกว่ารถยุโรปที่กำลังวางขายอยู่ในปัจจุบัน และน่าจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีไม่แพ้กันกับ MG ZS EV ที่ผ่านมาครับ โดยที่รายละเอียดภายนอกของ MG HS PHEV นั้น ก็ยังคงใช้พื้นฐานเดียวกับ MG HS ในรุ่นปกติ และมีขนาดมิติตัวรถที่เท่ากันครับ เพียงแต่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันไปจากเดิมเล็กๆน้อยๆ เช่น ในส่วนของลักษณะภายนอก โดยสีภายนอกนั้นจะเป็นสีฟ้า ซึ่งจะเป็นสีเดียวกันกับ MG ZS EV ครับ และเป็นสีเฉพาะของทาง เอ็มจี ที่บ่งบอกว่าเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน หรือในส่วนของดีไซน์ของล้ออัลลอยนั้นก็จะเป็นแบบใหม่ เพื่อให้ดูมีความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยว และดูเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนภายในของห้องโดยสารโดยรวมนั้นก็ยังคงคล้ายๆเดิมอยู่ครับ เพียงแต่ดีไซน์ตกแต่งภายในที่เป็นเวอร์ชั่นของจีนนั้นจะมี 2 สีให้เลือกคือ สีทูโทนน้ำเงินขาว และสีดำเดินตะเข็บด้ายแดง และมีอุปกรณ์เด่นๆติดตั้งมาให้ เช่น ติดตั้งหน้าปัดแบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว และมีระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Internet Car Intelligence System ติดตั้งมาให้ รวมถึงระบบเครื่องเสียงจะเป็นของ Bose ครับ ส่วนข้อมูลเครื่องยนต์ของ MG HS PHEV ในเบื้องต้นนั้นก็จะเป็นดังนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเบนซิน Direct Injection 4 สูบแถวเรียง Blue Core ขนาด 1.5 ลิตร GDI พ่วงเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 169 แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุด 122 แรงม้า และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังรวมสูงสุด 291 แรงม้า ประมาณ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 480 นิวตันเมตร ประมาณ 1,700 ถึง 4,300 รอบต่อนาที แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออนขนาด 16.5 กิโลวัตต์ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ EDU Gearbox และมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร สามารถทำได้ภายใน 6.6 วินาทีครับ ส่วนราคาที่ประมาณการนั้นก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 1,300,000 บาท ถึง 1,500,000 บาทครับ ทีนี้ลองมาดูรายละเอียดแบบคร่าวๆของ MG HS รุ่นปกติกันสักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดกำลังพิจารณาซื้อรุ่นนี้อยู่ครับ โดยที่เครื่องยนต์ของ MG HS รุ่นปกตินั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว เทอร์โบ TGI ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 162 แรงม้า ที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 4,400 รอบต่อนาที และส่งกำลังผ่านด้วยเกียร์อัตโนมัติ Twin Clutch Sportronic Transmission 7 สปีดครับ ส่วนมิติตัวรถของ MG HS นั้น ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,574 มิลลิเมตร 1,876 มิลลิเมตร และ 1,664 มิลลิเมตรครับ ส่วนระยะต่ำสุดจากพื้นจะอยู่ที่ 145 มิลลิเมตร และมีล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วในรุ่น D และรุ่น X และ 17 นิ้วในรุ่น C ครับ ลองมาดูตัวอย่างคร่าวๆของอุปกรณ์ภายใน MG HS กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง เช่น หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะขนาด 7 นิ้ว ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ปุ่มปรับโหมดการขับขี่พร้อมปุ่ม Sport Mode กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และตัวกรองอากาศ PM 2.5 ครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงคร่าวๆของ MG HS นั้น ก็จะเป็นหน้าจอสีระบบสัมผัสขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีลำโพงทั้งหมด 6 ตัว และมีช่องเสียบ USB ทั้งหมด 5 ช่องเลยครับ ส่วนตัวอย่างของระบบความปลอดภัยของ MG HS ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบตรวจความผิดปกติของลมยาง Tire Pressure Monitor System กล้องมองรอบทิศทาง 360 องศา Around View Monitor ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์คันด้านหน้าขณะขับขี่ Forward Collision Warning ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Detection ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็ว ระบบลดความเสี่ยงที่จะทำให้รถพลิกคว่ำ Anti-Rolling Program และระบบป้องกันการลื่นไถลเมื่อเกียร์ลดต่ำลงอย่างฉับพลัน Motor Cruise Slide Retainer ครับ ส่วนราคาของ MG HS ในรุ่นปกตินั้น จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น C 919,000 บาท รุ่น D 119,000 บาท และรุ่น X ซึ่งเป็นรุ่นท็อป 1,119,000 บาทครับ โดยสรุปแล้ว เมื่อมาเปรียบเทียบทางด้านเครื่องยนต์แล้วจะเห็นได้ว่า MG HS PHEV นั้นจะให้กำลังทางด้านเครื่องยนต์ที่สูงมากเลยทีเดียวครับ คือให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 291 แรงม้า ในขณะที่ MG HS ในรุ่นปกตินั้น จะให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 162 แรงม้า ทำให้สมรรถนะการขับขี่โดยรวมของ MG HS ในรุ่น PHEV นั้น จะทำได้ดีกว่ารุ่นปกติได้อย่างชัดเจนครับ อีกทั้งยังได้ออปชั่นต่างๆ ภายในตัวรถที่เหมือนกันกับ MG HS ในรุ่นปกติ จึงคาดว่าน่าจะมีผู้บริโภคจำนวนไม่น้อย หรือผู้ที่ชื่นชอบรถของ MG หันมาสนใจ MG HS ในรุ่น PHEV มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าพละกำลังเครื่องของ MG HS รุ่นปกตินั้นจะเป็นรอง แต่ก็มีจุดเด่นอยู่ครับ เช่น มีรุ่นย่อยให้ผู้บริโภคได้เลือกมากถึง 3 รุ่นย่อย จึงทำให้ราคานั้นมีความหลากหลายตามมา เพื่อรองรับความแตกต่างทางด้านกำลังซื้อของผู้บริโภคครับ หรืออาจจะรองรับผู้บริโภคบางส่วนที่ยังไม่แน่ใจ หรือยังไม่เคยชินกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid และยังชื่นชอบเครื่องยนต์เบนซินล้วนอยู่ ตรงจุดนี้ MG HS ในรุ่นปกติคันนี้นั้น ก็ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์พวกเขาอยู่ครับ อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ รองรับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนลดของราคา หรือของแถมต่างๆ ที่หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะซื้อ MG HS ในรุ่นปกติตอนนี้ ก็น่าจะได้สิทธิประโยชน์ตรงส่วนนี้ด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ MG HS PHEV คันนี้เป็นรถที่น่าสนใจมากๆคันหนึ่งครับ อีกทั้งยังเป็นรถที่มีระบบ Plug-in Hybrid ที่มีกำลังเครื่องที่สูงมากคันหนึ่งในตลาด และยังมีราคาที่ประเมินไว้ข้างต้นที่น่าดึงดูดมากๆสำหรับผู้บริโภค เมื่อเปรียบเทียบกับรถของคู่แข่งต่างๆในตลาดตอนนี้ ด้วยรถที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid คันนี้ ก็คาดว่าน่าจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆในตอนเปิดตัวในประเทศไทยครับ โดยประมาณการว่าน่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปครับ และน่าจะเข้ามาโชว์ตัวในงาน Motor Expo ปี 2020 ที่จัดเป็นประจำทุกๆปี และกำลังใกล้จะถึงเร็วๆนี้ โดยงานจะเริ่มในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งหากผู้ที่ชื่นชอบ หรือสนใจรถ MG HS PHEV คันนี้ ต้องการที่จะสัมผัสกับรถคันจริงๆ พร้อมๆกับรถคันอื่นๆ ก็สามารถอดใจรอชมทีเดียวได้ในงาน Motor Expo ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องมาคอยลุ้นและติดตามกันดูอีกทีนะครับว่า ตอนรถ MG HS PHEV คันนี้เข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกสเปคต่างๆ เช่น สมรรถนะโดยรวมของเครื่องยนต์ ออปชั่น และอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาให้ทั้งภายนอกและภายในของตัวรถ หรือแม้กระทั่งราคานั้น จะมีแค่เพียงรุ่นย่อยเดียว หรือมากกว่า 1 รุ่นย่อย เพื่อรองรับความหลากหลายตามกำลังซื้อของผู้บริโภค รวมถึงราคาที่ทำการประเมินไว้นั้น จะเป็นไปตามที่คาดการไว้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ และทันทีที่รถ MG HS PHEV คันนี้ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยเมื่อไหร่แล้ว เดี๋ยวผมจะนำรถคันนี้กลับมาเปรียบเทียบกับรถ MG HS ในรุ่นปกติกันอย่างเต็มรูปแบบกันอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงจุดเด่นๆ ระหว่างรถ 2 คันนี้ก่อนทำการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ